ห่อใบตองแล้วกินกัน ตก ไม่ใช่ผมจะเป่า
ดูดูดูทักษะโอ้ยไม่ใช่
รอดรอด
เอ้
เย้
สามสองหนึ่ง action กลับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพิพัฒน์ครับและคนนี้คือ
สวัสดีครับ เชฟทูครับ
เชฟทูวันนี้เราจะมาเอา
รังผึ้งครับหรือว่ารังมิ้นนะครับ
รังผึ้ง รังผึ้งภาษาของบ้านเราแถวนี้ก็อาจจะเรียกว่ารังมิ้นนั่นแหละครับวันนี้ผมมาในสไตล์ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าครับส่วนอันนี้จะเป็นเชฟอะไรครับ
เชฟโกเบครับฝรั่งนิดนึงครับ
เฮ้ยเชฟจานเบ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูไปเคลียร์ทางเลยท่านผู้ชม
ไม่ ไม่ถึงเชฟโรยเกลือในตำนานใช่ไหม
ไปดูรังผึ้งไง
แม่นแล้ว
โอเคเราไปดูก่อนนะ
ดูทางเข้ามันนะครับดูเชฟจะพาเราไป เขาเรียกว่าอะไรได้อะไรโอกาสพิเศษ วันนี้ได้โอกาสพิเศษครับจะมาเก็บรังมิ้น
อันนี้เราก็ เล็งๆไว้นะครับรังนี้
ซึ่งอ่าเชฟจานเบของเราก็บอกว่าเล็งไว้นานแล้วครับรังนี้ไป
กล้องตากล้องซูมหน่อยได้ไหมตากล้อง
ซูมไม่ได้ครับมันเป็น GoPro ครับนี่บอกแบรนด์ไปด้วย เดี๋ยวผมเอาไปซูมในนู้นก็ได้ครับ
ใกล้ๆครับใกล้ๆ
บอกว่าจี้เองนะ Nope. ไปแล้ว นี่แหละครับรังที่ทุกท่านเห็นก็จะประมาณถ้าให้ผมเทียบก็ประมาณแค่นี้นะครับถ้าฝ่ามือผมก็สองอันเลยอ่าใหญ่มากๆซึ่งตอนนี้เราจะทำยังไงครับเชฟ
เดี๋ยวผมก็จะไปเอาใบไม้แห้งมา
เฮ้ยคุณไม่ได้พูดแบบนี้คุณพูดแบบไหน
ก่อ ไม่ไม่ไม่
ผมไม่ได้เอาอะไรมา
สำเนียงไม่ได้
สำเนียงต้องได้เรามาอยู่ประเทศไทยไม่ได้นะ
ผมเป็นเต็มลูกไม่ใช่ลูกครึ่ง
ลูกอ๋อไม่ใช่ลูกครึ่ง
โอ้ย
หรือว่าครึ่งลูก
ผมโดนไม้
ไป
มาเมื่อกี้ กล้องมีปัญหานิดหน่อย
เอ้ยผมเป็นอย่างครับสบายมากผมได้หมด ซึ่งตอนนี้เราก็จะเป็นหญ้าที่มันจะบาดขาแสบน้อยหนึ่งเด้อจะบอกให้ <laughs> หัวเราะทำไมครับเชฟ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เฮ้ย
เชฟขอเคลียร์ทางเข้าแป๊บนึงครับ
เชฟโรยเกลือเคลียร์ทางอ่ะ
เชฟอันนี้รั้วของหมู่ห้าใช่ไหมครับเชฟ
Yeah.
กูว่าแล้วเล่นกูแล้ว <laughs> เล่นกูแล้ว ซึ่งณตอนนี้นะครับเชฟกำลังเคลียร์ทางที่จะเข้าไปเอาลังมินใช่ไม่อีกไม่นานพวกเราก็จะเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งนะครับหรือเรียกว่ามาตีคู่กับ
คุยกับใครอ่ะ
คุยกัน <laughs> ดูตลก
ฮะคุยกับใคร
มันเป็นอย่างครับผมกำลังเล่าเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าแล้วก็เชฟจานเบ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ซึ่งได้โอกาสสุดพิเศษจากเชฟจานเบนะครับตอนนี้มันไปเอา ใบลำไยใบไม้เพื่อที่จะเอามา จุดไฟนะครับ หนูๆน้องๆนะครับอย่าลอกเลียนแบบเด้อมันอันตรายเด้อผู้ใหญ่บ้านจะบอกให้เข้าใจบ่ อันนี้เป็นรัก
ไป
ของใครมาเนี่ย อ๋อมาละเอ้ยเข้าไม่ได้ อันนี้เป็นใบไม้นะครับ หรือว่าใบของต้นลำไยนะครับ ของอันผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าอย่างผมที่ได้เอามาให้ เชฟจานเบเพื่อจะไปเอาลังมิ้นนะครับไปขั้นตอนต่อไป
ผมข้ามมาอีกมิตินึงเนี่ยตอนนี้กำลังเดินทางมาอีกมิตินึง
เอ้ยคุณไม่ได้พูดแบบนี้คุณอย่านะคุณอย่าเนียนสำเนียงนะนี่ เขาเป็นไม่ใช่ลูกครึ่งเขาเป็นลูกเต็ม Nope. ตากล้องมึงเตรียมวิ่งเลยนะ
ไม่รู้นะ ถ้าแตกรังก็วิ่งอ่ะ
แต่ไม่แต่รู้ว่าผมนี่วิ่งก่อนแล้วนะผมไม่อยู่นะ
มันจะไม่ไหม้ไปที่อื่นใช่ไหม
มันจะไม่ไหม้ครับ ซึ่งความอันตรายของมิ้นนั้นถ้ามันต่อยโดนเรา
เฮ้ย
ก็จะมีอาการเจ็บปวดเชฟจานเบ
Yeah.
ถ้าคุณจะเริ่มแล้วคุณบอกด้วยนะ
โอเค โอเค
คุณพูดอย่างอื่นเป็นอีกไหม
อืม ถูก มันอยู่กิ่งที่นอนลงตรงนั้นใช่ไหม
ใช่มันต้องตัดทางนู้นอ่ะ
ถ้าจะตัดต้องตัดทางนู้นจริงแหละ
ใช่มันต้องตัดทางนู้นถ้ามันตัดอันนี้นี่แตก
เดี๋ยวผมจะทำการฟังแล้ววิ่งไปตรงนู้น
ไม่คุณไม่คุณคุณก็ต้องเว้นช่องว่างให้ผมด้วย <laughs> ผมจะได้วิ่ง
โอเค โอเค
เดี๋ยวผมวิ่งไม่ทัน เราจะจุดข้างล่างไหมครับเชฟหรือว่าเอาขึ้นไปข้างบน
จุดข้างล่างเลยครับพอมลังมันอยู่สูง
อ๋อจุดข้างล่างเลย แว่นตาไปไหน
อยู่นี่
โอเคไม่เป็นไรดีมาก
เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวไม้ทีมตา
โอ้โหทิมตาด้วย
yeah
ไม้มะขามนี้มีคุณตาได้ไหม
ได้ผมเครือพาคีเวลาฟัง
ดีมาก <laughs> ดีมาก ผมจะรออยู่ข้างนอก
เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็กำลังจะ เอาหญ้านะครับ
เอายาก <laughs> เอายาก
หญ้าครับหญ้าไม่ใช่หญ้าครับ
อ๋อ สำเนียงเชฟนี่มันได้จริงๆสบายมากผมผู้ใหญ่หมู่บ้านหมู่ห้า ปล่อยให้เชฟจานเบครับวันนี้ก็จะมาเอาหลังมินนั่นแหละ เดี๋ยวรอชมวันนี้เราจะมีเขาเอาไปทำอะไรนะเอาไปย่างใช่ไหม
เอ่
ใช่ไหมตากล้อง
อไม่รู้สิเดี๋ยว
ไปเผาใบตอง
ต้องดูเชฟ เดี๋ยวเชฟเขาจัดการเอง
อ่าใช่เอามาทำเดี๋ยวรอดูรอดูรอดูอะรอดู
สำเนียงนี่มันอะไรกัน
สำเนียงฝรั่งเศส
กินไหมครับ
ไม่กินผมไม่ใช่ควาย
เดี๋ยว ผมจะทำให้กินผมในเชฟอันดับหนึ่ง
ผมไม่กิน ซึ่งตอนนี้
ว่าไงครับ
<laughs> มันจะเผา มันจะจะเผาสวนเขาแล้วนะ <laughs> เอามาเป็นกองพอละมั่งพอละก้า เขาพูดฝรั่งฝรั่งเศสจนเจ็บกกลิ้นไปหมดแล้วเนี่ย แต่รับเกียรติยังยิง อ่า แล้วไฟแช็กอ่ะผู้ใหญ่
อยู่นี่ครับอยู่นี่ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมไฟแช็กไว้แล้ว
อืม อืม
ผมจะทำการจี้
จีที่ไหนล่ะ
เปิดห้องว่าดังไฟ
ได้ไป
เรียกเรียกดีๆก็คือจุดไฟ yeah
ภาษาฝรั่งเศสทำไมมันมีก็ดังไฟด้วย มันจะติดไว้เนี่ย <laughs> มันจะติดไว้เนี่ย
เอ้ย
ไอ้ที่ฝรั่งเศสเขาจุดไฟแบบนี้หรอ <laughs> ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เตรียมแล้ว เตรียมวิ่งแล้ว มันจะสลบหรือว่ามันจะอะไรวะ
มัน
ข้างบน มันจะตื่นแล้วมันจะหนีเหรอ
ตื่น อ่า
ครับเชฟโกเบนี่โรยเกลือผมนี่โรยหญ้าอย่างเงี้ย
นี่
นี่ตอนนี้ก็กำลังจุดไฟเพื่อทำให้แบบผึ้งมันเมาควันนะครับ เหมือนเวลาคนเราแบบ
อย่า
ดูดควันแล้วจะเมาครับ
ฝากเขาเรียกว่าอะไรวะ
ใช่ใช่ใช่
เออ ใช่ สุดยอดแล้วเชฟ เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว นี่มันเป็นทักษะพิเศษของ
ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนเริ่มเริ่มจะเมาแล้วครับ
อ่า ผมจะเริ่มเข้ามาดูด้วยเพราะว่าผมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ผมจะไปแล้วนะครับ ผมจะทำการเคลือบฮากี้แล้วนะครับ
จะเกือบแล้วคุณหลีกทางให้ผมหน่อย ผมจะวิ่งแล้ว
เดี๋ยวผมจะวิ่งอ้อมทางนี้นะครับ
อ้าวทำไมมันวิ่งออกครับผมมันวิ่งทางนี้นะครับ ยายเชฟกิ่งไหนครับเชฟ
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้ว
โอเคครับ ใครไม่เคยเห็นฝรั่งขึ้นต้นไม้
วิ่งด้วยนะ นี่เชฟจานเบะไปล้างไปล้างไอ้ล่วง
ตอนนี้ลูกเสือเริ่มมันเริ่มเมา มันเริ่มบินไปด้านบนนะครับ มันไม่ค่อยลงมาด้านล่างนะครับ
มันเริ่มบิน
โอ้โหหลังพังอ่ะ
เออยาย
เอ๊ะต้นไม้มันตก
อ่าอ่าอ่า อืม ส่งให้เขาดูเชฟ โอ้โอ้โอ้ อืม
ไว้นานเกินครับ รู้สึกว่าน้ำหวานหายเกือบหมด ใช่นะครับ เอาให้แบบเชฟอีกคนนึงไปด้านนอกก่อนนะครับ ไปแล้วครับ
เดี๋ยวกูเป็นเชฟแล้วเหรอตอนเนี้ย <laughs> เมื่อกี้กูยังเป็นผู้ใหญ่อยู่เลยไอ้
มันตกพื้น ก็ได้ทำกันเก็บขึ้นมาเมื่อกี้ตกพื้นนะครับ ประมาณนี้ไม่โดนต่อยนะครับ พึ่งในมาควันไฟนี่ก็
มาเอามาให้ผมเดี๋ยวผมถือเอง
ให้ตากล้องถือครับ
ดับไฟเลย ให้สนิทนะ
ไปกันครับเราก็ออกไปด้านนอกครับ
มันดับจริงใช่ไหมเนี่ย
ประมาณนี้มัน ช่วงนี้หน้าหนาวไม่ติดไฟง่าย เราก็ทำการไป ห่อใบตองแล้วกินกัน <laughs> ตกครับ
ไปทำไมล่ะ
เมื่อกี้ผมเกือบโดนต่อยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้อ่าลังมิ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะให้เชฟจานเบหรือว่าเชฟทูที่รับบทเป็นเชฟจานเบนะครับ ได้มาทำ
เชฟ
อ่า
เชฟเชฟอะไรนะ
เชฟจานเบ เชฟทู บี เอส
เจ้า
โอ้จี้หรือเปล่าวะ
เจ้าของไม่เจ้าของมาได้ยินนี่น้ำตาไหลเลยแหละ
น้ำตาไหลเลยนะครับ เพราะว่าเราส่งตรงมาจากฝรั่งเศส ซึ่งเขาเป็นลูกกลมนะครับ ไม่ใช่ลูกครึ่ง วันนี้เราจะมาทำรังมิ้นนะครับ นะให้ตากล้องมาดู
อะไรนะครับ
<laughs> รังมิ้น รังมิ้นนี่ไข่มันเยอะไหมแบบนี้เราเอาไปย่างได้ใช่ไหมโอเคไหม
ได้
ที่บ้านเนาะ
มันได้อยู่มันก็ถือว่ามีอยู่อ่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็น เออ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยรวงเอ้แกนน้ำผึ้งมันเนาะ ที่เอาไว้ที่มันเก็บมาสะสมไว้ตรงนี้ ผมก็ระแวงมันครับ มันจะจี้ผมนะครับ หรือว่ามันจะต่อยผมนั่นแหละ Nope. ซึ่งเราก็จะรอรับประทานนะครับ ตอนนี้ให้เชฟ เชฟทูนั่นแหละครับ เชฟจานเบได้เตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยวบอกว่ามึงเอาใส่ตรงนั้นเลยอ่ะ
ย่างนี่เลยครับ
นี่
สดๆไง
นี่คือ real time นะครับ หรือว่า real เวลา <laughs> สุกนี่มัน
มุกมุกมุก
ตัดได้ไหม
มุกหรือขยะ
อันนี้ อันนี้ตัดได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้
มันใส่
หลายร้านนะครับ
ร้านอะไร อ๋อ ร้านแรกไม่ตัดให้นะครับ ร้านที่สอง
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเยอะยังเลย
ซึ่ง ผู้ใหญ่บ้านใส่มาหลายโบกแล้ว
พอแล้วมั้ง
ตัวนี้เชฟครับ ผมอยากจะลองชิมได้ไหม
อย่า ได้ชิมเลยครับชิมให้แบบท่านผู้ชมดูเลยครับ
เอ้ย
ต้องต้องทำยังไงอ่ะ ต้องกัดเข้าไปเลยเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะจะชิมเหรอ
กัดเข้าไปเลยใช่ไหม
ฮัลโหล
ไอตัวนี้ เออเดี๋ยวไปเจ๊ กัดเข้าไปเลยเนาะ
มึงไม่กัดก็ได้นะมึงเอาตีนเหยียบก็ได้
<laughs> ให้เกียรติผู้ชายเอ้ยให้เกียรติผู้ชายให้เกียรติผู้ใหญ่บ้านน้อย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านี่จะเป็นน้ำหวานของมันนะ ผมจะกัดเข้าไปนะ อือหือ ดู อืมเชฟ ควันดูอือหือ เต็มเลยน้ำมันอ่ะ อร่อย บอกเลยว่า ที่สุดแห่งความอร่อย ตรงนี้เขากำลังเตรียมอะไรไม่รู้เนี่ยเผาอยู่เนี่ย
อูกะอูกะ
<laughs>
อูกะ
เพื่ออะไร
อูอูอู
ตอนเช้ายังเป็นเชฟจานเบย์อยู่ตอนนี้เป็นคนป่าไปแล้ว
ผมก็ทำกันมา ให้ใบตองมันอ่อนๆจะได้ห่อรังผึ้งรังมิ้นนี่ได้นะครับ เราจะกินตัวอ่อนมันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ อันนี้เราไม่ใช้แล้วครับเราก็ทิ้งกันเลยครับไม่ต้องไม่ต้องใช้แล้วครับ ว้าว
แม่มันจะไม่ต่อยแล้วใช่ไหมครับเชฟ
ถ้ามันต่อยมันก็เจ็บครับ ไฟแรงมากเลยครับ
แล้วมึงก็มาอยู่ทางไฟเนี่ยไอ้เชฟ
ประเทศผมไฟไม่แรงขนาดนี้
อันนี้ประเทศไทยครับมันร้อน ผมอยู่ไอ้ฝรั่งเศสไม่มีไฟแรงขนาดนี้
ใช่ครับบ้านผมนี่หนาวมากเลย
หนาวมาก
หิมะตกทุกวัน
สำเนียงไม่ใช่หนาวนะหนาว หนาวมากเลย ไม่ได้นะ อยู่ทางนั้นมันร้อนนะไม่ใช่อย่างนี้เลยไหม
ผมลองจับดีๆนะครับเดี๋ยวมันต่อย ต่อยทีนึงเจ็บเลย
เจ็บเลยผมขอกินอีกสักหน่อยได้ไหมมันล้ำดีไหม
ชิมเลยครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจอันนี้
ว่า
ผมใส่ทานชาโคมันก็เลยดำไปหน่อย
เต็มเลย
เราก็จะทำการ ใส่ของวิเศษ ผมชอบใส่มากเลย
คือ
มันคือของลับ ผมจะไม่เอาให้ดู
เพราะว่ามันเป็นสูตรลาบ ไม่อย่างนี้อ่ะ
นี่ท่านผู้ชม มันคือแป้ง มันคือแป้งนะครับ
ต้องมีทักษะในการโรย <laughs> อันนี้จัดมาเต็ม
โอเคไหมครับ
เชิญตัวมาจากฝรั่งเศสครับบินมาเมื่อเช้าดิ
เดี๋ยวจะเติมอีกนิดนึงนะครับ
เพิ่งมาถึงตอนเย็น อืมอ้าว
ทำไมผมต้องทำแบบนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนี้น่าจะใช้ได้นะครับ
ตอนนี้ อืม
รู้สึกไอ้ที่ผมโรยไปมันไม่ลงนี่ มันลงด้านข้าง
เพื่ออะไรครับ ปิด ที่ฝรั่งเศสมีไหมครับใบตองแบบนี้
ฝรั่งเศสใบตองก็มีนะครับแต่มันเป็นคนละพันกัน
ขั้นตอนต่อไป
เราก็จะห่อไปเลยๆ ผมไม่มีเชือกมัดแต่ผมจะใช้
อ่า
ใบของมันห่อ
โหกินอันนี้ก่อน
ผมก็จะไปลนไฟหน่อย โอ้แรงจริงๆไฟนี่
ไฟประเทศไทย
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากๆเลยครับ ถ้าแถวฝรั่งเศสน่าจะไม่มีรังใหญ่ขนาดนี้
ฝรั่งเศสไม่ค่อยมีน้ำผึ้งครับมีแต่มีตัวใหญ่ๆ
ครับ <laughs> มีอะไรครับ มีโคอาลาเหรอ กินไหม
ไม่
บานนะ
ไม่กูเห็นมึงกินกูไม่อยากกินแล้ว
อ้าว
เหลือไว้ให้เชฟด้วยนะครับ
ผมรู้แล้วเพราะ
<laughs> เชฟ เชฟเชฟยังไม่ได้กินเลย
ถ้าไว้ให้ผู้ใหญ่นี่กินหมดเลยนะครับนี่
ผมก็ยังมาทำการมัสนะครับ
มัส
ดูดูดูทักษะ โอ้ยไม่ใช่
ลอยลอย
เอ้ย
yeah
ส่งตรงมาจากฝรั่งเศส
ผมก็ทำการมัสเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ไฟมันไม่ค่อยแรงผมจะเติมเชื้อเพลิง
อืม
นี่เลย ดุนใหญ่ๆ ก็ทอนใหญ่ๆนั่นแหละครับ
ยอด ตลกอ่ะ ไอ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมถือทำไมผมวางก็ได้
มึงต้องการอะไรเชฟ ไม้ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไรครับเชฟ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงเกิดที่ไหนเนี่ย
ผมไม่ใช่ลูกครึ่งผมเต็มลูก
เต็มลูก
ผมผมก็จะทำการจุดให้ไฟมันติดแรงๆนะครับ
ว้าควัน
เผาตาตากล้องไปเลย
ผมจะทำการ ดูดควันไม่ใช่ผมจะเป่า
อ่า
ทำหน้ามึนด้วย ไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้ทำอุปกรณ์ ตอนนี้เชฟรู้สึกเมาควัน
ใบอะไรใบลำไยไม่ใช่เหรอเมาควันได้ไงเนี่ย
เย่มันเป็นควันลำไย มันแรงกว่ากัญชาอีก
ของดีนะเนี่ย
ผมจะย่างให้มันดำปิสปีเลยนะครับ
ปิดปี
<laughs> ภาษาภาษาไทยวิบัติหมดแล้วไอ้เวท
ผมพูดภาษาฝรั่งเศส พูดไทยไม่ค่อยชัด
ฝรั่งเศสได้นิดหน่อย
ไม่ต้องกลัวมันไหม้นะครับมันจะไหม้ใบตองก่อน
ใช้เวลานานไหมคะ
อ่า ไม่นานครับ
มี texture ด้วย
Two thousand years later.
โอ้โห มันดำหมดเลย ผมว่ามันน่าจะกินได้แล้ว
ทางทางนู้นก็มีแต่ไม่มึงมาอยู่ทางนี้ละเจ๊หากูกูต้องการคำตอบจากมึงเนี่ย
เริ่มเมาควันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะโรยผงวิเศษอีกนิดหน่อยนะครับ
ผมก็ลบควันแป๊บนึง
นี่ผมไม่รู้ผมทำทำไมท่านี่ มันน่าจะทำให้อาหารอร่อยขึ้น
จะเอาลงละ
ประมาณนี้นายจะได้ ผมกินไม่ได้ ผมแพ้ แต่ถ้ามีนี่ผมกินได้ ผมจะให้เพื่อน หรือว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านกิน เชิญครับผู้ใหญ่
มันร้อนอยู่ เดี๋ยวให้ตากล้องกินด้วยมา
กินก่อนเลยกินก่อนเลยกินก่อนเลย
เชิญ แขกรับเชิญสูตรพิเศษ โอ้
โอ้โอ้
อร่อยอร่อย
ไหนวะ
อืม เกลือนี่มาจากเทือกเขาหิมาลัยใช่ไหมครับเชฟ
แย่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฝรั่งเศสมี
อืมเกือบเค็มนะถูก
อืม
แต่ก็อร่อยนะ
เกลือนี้ผมเอามาจากอควาลากูนา มันอยู่จาก
ประเทศเชี่ยอะไรเนี่ย
ทะเลหลายๆที่มันมารวมกันทีเดียว
อ่า โอ้โห
น้ำผึ้งนี่มันเริ่มจะไม่หวานแล้ว ตอนนี้ผมเมาควัน
ไอ้กูมานั่งนะ
รู้สึกว่ามันเหนียวมาก ยิ่งเคี้ยวมันยิ่งเหมือนนางตีน
ซึ่ง เราสองคนก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แต่ฝากติดตามผลงานนะครับ คุณเชฟจานบิน
ติด ติดตาม ช่อง ผมและพี่พัฒน์คือช่องเดียวกันครับ หลังจากนี้ก็ได้ทำคลิป ต่อต่อเนื่องแบบ ทำให้ท่านผู้ชมดูหรือว่าน้องๆพี่ๆดู คือมันช่วงนี้คือทำงานกันแล้วก็เพิ่งมีเวลาเนี่ยก็เลยมาทำคลิปกัน
ขอสำเนียงแบบฝรั่งเศสด้วย
ฝรั่งเศสมันพูดไม่ค่อยดีมึงก็ยังให้กูพูด
yeah ดี <laughs> กูชอบ
ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ขอขอบคุณที่กดไลค์แล้วก็กดแชร์สำหรับเพื่อนๆก็ขอบคุณมากที่ผมไม่คิดว่าทุกคนจะแชร์ที่แชร์นี่ก็ผมดีใจมากเลยครับ
อืม อืมไม่ไหวแล้วนะกู
ก็ไปแล้วนะครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ